แค่นั่งมองต้นไม้วันละ 10 นาที สมองคุณจะฉลาดขึ้น แค่มองต้นไม้วันละ 10 นาที สมองฉลาดขึ้นได้จริงหรอ ฟังดูมโน แต่มีงานวิจัยรับรองจริงๆ และมันเริ่มจากคุกที่อเมริกา ในปี 2014 นักวิจัยจาก University of Utah และ Oregon State Penitentiary ร่วมกันทดลองในเรือนจำความปลอดภัยสูงสุดที่มีแต่นักโทษอันตราย พวกเขาแบ่งนักโทษออกเป็น 2 กลุ่ม โดยกลุ่มที่ 1 ได้ดูวิดีโอธรรมชาติเช่นป่าต้นไม้น้ำตกวันละ 10 นาทีบนหน้าจอใหญ่ในห้องขัง กลุ่มที่ 2 นั้นไม่มีอะไรเลยอยู่ในห้องขังเหมือนเดิม ผลที่ออกมานั้นน่าทึ่งค่ะ เพราะพฤติกรรมรุนแรงลดลงชัดเจน สมาธิและการควบคุมอารมณ์ดีขึ้น ที่สำคัญคะแนนทดสอบสมองที่เกี่ยวกับความจำและการคิดดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นักวิจัยเชื่อว่าการได้มองธรรมชาติทำให้สมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งทำงานเกี่ยวกับการตัดสินใจได้พัก เหมือนปิดคอม restart แล้วกลับมาทำงานดีขึ้น นี่คือหลักการของ Attention Restoration Theory ธรรมชาติช่วยรีเซ็ตสมองที่ล้าจากความเครียดและการใช้งานหนัก แค่มองต้นไม้ 10 นาทีมันอาจไม่เปลี่ยนชีวิตทันที แต่สมองของคุณจะเริ่มทำงานดีขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าคุณชอบเรื่องจริงที่ใช้ได้จริง กดติดตามหนังสือที่ไม่ต้องอ่านแล้วฉันจะเล่าให้ฟัง